สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 กับดิฉันอุรชาตั้นจาดค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขอเชิญร่วมประกวดภาพถ่ายมหัศจรรย์ นกและผีเสื้อ ในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและถ้วยรางวัลพลเอกเปรมติลสุรานนท์รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2558 สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ทาง www.dnp.go.th หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025610777 ต่อ 1641 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าว สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชน ประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า ส่งพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ได้บันทึกภาพด้วยตนเอง ในหัวข้อ พระผู้สร้างรอยยิ้ม โดยระบุข้อมูลของภาพประกอบด้วย วันเดือนปีที่ถ่ายภาพ คำอธิบายภาพ ชื่อผู้ถ่ายภาพหรือหน่วยงาน ความประทับใจขณะบันทึกภาพ เพื่อคัดเลือกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ไปยังสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล ภายในวันที่ 6 มีนาคม 2558 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026299483 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ รับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นพนักงานขับรถยนต์ จ้างเหมาบริการจำนวน 4 อัตรา โดยปฏิบัติหน้าที่ณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เลขที่ 236 ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ผู้สนใจรับและยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2558 ณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สำนักงานชั้น 6 อาคารสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เขตดินแดง กรุงเทพมหานครค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดรับสมัครผู้สนใจศึกษาต่อในหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการแปล อังกฤษไทยรุ่นที่ 16 หลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการล่ามอังกฤษไทยรุ่นที่ 5 และหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการล่ามรุ่นที่ 1 สามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2558 เรียนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ สามารถดูรายละเอียดได้ทาง www.arts.chula.ac.th/cti หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022184633-4 ค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการประจำวันนี้แล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ